ยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 ได้มอบให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ภัยคุกคามด้านผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ภาคประชาชน นายจ้าง ผู้ประกอบการ เจ้าที่ของรัฐ และสื่อมวลชน ได้มีความรู้ ความเข้าใจ และมีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และมีส่วนร่วมในการรักษา จะมีส่วนร่วมในทุกระดับ ในการนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ได้พิจารณาคัดเลือกผู้เข้า
ก็ก่อนอื่นครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ได้ กรุณาเสียสละเวลานะครับ มาร่วมในการอบรมในวันนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็รู้สึกยินดีนะฮะและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นประธานใน การฝึกอบรมในวันนี้นะครับ ที่อำเภอวังด้งนะครับ ก็มาทำสวนทำปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ก็วิ่งเข้าวิ่งออก และแก้ไขปัญหาในเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจนิดนึงว่า เราต้องการหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่จะทำงานได้อย่างเอกเทศแล้วก็เบ็ดเสร็จนะครับ มันไม่มีแล้วนะครับ ได้รับทราบ ซึ่งในการรายงานข้อมูลข่าวสารนั้น ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการไปจับผิด แต่เป็นการราย ที่จัดมานั้น